ค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะกลับเข้าสู่เบรกที่สองค่ะตอนนี้โบก็พาทุกท่านนะคะมาอยู่กับบ้านหลังหนึ่งค่ะนะคะซึ่งบ่งบอกถึงความเป็นวัฒนธรรมความเป็นภูเก็ตได้อย่างดีเลยค่ะทั้งรูปแบบของการตกแต่งภายในบ้านแล้วก็รูปแบบภายนอกของบ้านนะคะแล้วก็มีการนะคะอนุรักษ์ค่ะในส่วนของต่างๆที่ถือว่าเป็นสิ่งที่ค่อนข้างที่จะหายากแล้วในจังหวัดภูเก็ตนะคะเป็นบ้านของนะคะบ้านชินประชานั่นเองค่ะนะคะแต่ทางด้านในนะคะจะตกแต่งอะไรบ้างแล้วก็มีการอนุรักษ์นะคะความเป็นภูเก็ตยังไงเนี่ยเดี๋ยวต้องเข้าไปดูทางด้านในค่ะงั้นตามไปดีกว่าค่ะ ค่ะเพียงแค่เดินมา ตรงจุดแรกนี่ก็จะเห็นนะคะในส่วนของรถค่ะนะคะเรียกว่ารถลากนั่นเองนะคะซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยนะคะ รถลากรถลากเนี่ยค่ะก็จะมี คนนะคะผู้ชายตรงนี้แล้วก็จะจับลากค่ะไว้ไปไปจ่ายตลาดหรือว่าไว้เดินทางไปตามที่ต่างๆนั่นเองค่ะเพราะสมัยก่อนเนี่ยค่ะยังไม่มีรถนั่นเองค่ะรถยนต์หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์ต่างๆก็จะเป็นรถลากเนี้ยค่ะนะคะตามท้องตลาดก็จะเห็นกันเยอะมากแต่สมัยนี้คงหาไม่มีแล้วมองแบบหาไม่เจอแล้วนะคะสำหรับรถลากแล้วก็บางครั้งในสมัยปัจจุบันที่จะเห็นก็เป็นในส่วนของนะคะงานพิธีมงคลสมรสนั่นเองค่ะที่ยังอนุรักษ์ในส่วนของความเป็นภูเก็ตนั่นเองนะคะในการที่จะนะคะนำรถลากเนี่ยค่ะไปในไปประกอบในพิธีมงคลสมรสนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราไปดูในจุดอื่นๆกันต่อดีกว่าค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะโบเข้ามาภายในตัวบ้านชินประชาแล้วนะคะและจุดที่ยืนอยู่ตรงนี้นะคะจะเป็นในส่วนของห้องรับแขกนั่นเองค่ะนะคะซึ่งเป็น ไม้โบราณนะคะเป็นชุดรับแขกแบบโบราณนั่นเองค่ะค่ะนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นรูปของพระพิทักษ์ชินประชาค่ะนะคะและภาพต่อมาที่เป็น ลูกของพระพิทักษ์ชินประชานั่นเองค่ะเป็นรุ่นที่สามนะคะกับขุนชินสถานพิทักษ์ค่ะนะคะตรงนี้จะเป็นรูปประมวลรูปของแต่ละรุ่นนั่นเองค่ะนะคะแต่ว่าจริงๆบ้านชินประชาตอนนี้เข้าสู่รุ่นที่ห้าแล้วนะคะ ค่ะนะคะชุดรับแขกที่เห็นอยู่ที่เป็นชุดรับแขกที่ถือว่ามีอายุนานมากแล้วค่ะเพราะว่า เป็นแบบโบราณซึ่งปัจจุบันนี้บอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะหา ดูไม่ได้แล้วนะคะซึ่งชุดนี้ก็จะเป็นไม้นะคะเป็นไม้หมดเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะจะมีประดับไปด้วยมุกนะคะแกะสลักนะคะประดับไว้ สังเกตได้นะคะว่าภายในบ้านค่ะเฟอร์นิเจอร์ที่จัดตกแต่งนะคะจะทำมาจากไม้นะคะที่ประดับไปด้วยหินอ่อนแล้วก็มุกนั่นเองค่ะในการแกะสลักนะคะลวดลายลงไปรวมไปถึงต้องบอกไว้ค่ะว่าเก้าอี้พวกเหล่านี้นะที่เห็นนะคะจะดูแลรักษายากนะคะเนื่องจากว่าในปัจจุบันที่เห็นเนี่ยจะเป็นการต่อแบบตะปูแต่เก้าอี้ไม้โบราณเนี้ยนะคะจะเป็นการนะคะใส่ลิ่มสลักลงไปค่ะอย่างเงี้ยค่ะนะคะ สังเกตตรงนี้ก็จะเหมือนกันเห็นไหมคะตรงโต๊ะหมู่บูชานะคะเป็นโต๊ะที่เรียกว่าหิ้งพระเนี่ยนะคะ ก็จะแกะสลักลวดลายลงบนไม้นะคะรวมไปถึงจะมีลายมุกด้วยนะคะ ค่ะและจุดที่บัวยืนอยู่ตรงนี้นะคะเป็นจุดที่เรียกว่าสิมแจ้นั่นเองค่ะซึ่งเป็นจุดที่ถือว่านะคะบ้านโบราณเนี่ยค่ะตัวบ้านเนี่ยจะค่อนข้างที่จะยาวนะคะจึงต้องมีการนะคะ ระบายเจาะเป็นรูให้แสงอากาศแสงแดดส่องลงมานะคะให้ความแสงให้แสงสว่างกับภายในบ้านนั่นเองค่ะนะคะแล้วก็ของทางบ้านชินประชาก็จะมีการจัดตกแต่งกับ สระน้ำสวยๆค่ะนะคะมีปลานะคะมีโขดหินต่างๆนะคะที่ตกแต่งไว้ให้ดูแบบสบายเพลิดเพลินใจนั่นเองค่ะนะคะรวมไปถึงการตกแต่งลวดลายค่ะนะคะตามขอบกำแพงแล้วก็ตรงนี้จะมองเห็นมุมหน้าต่างค่ะลายของบานหน้าต่างนะคะได้อย่างชัดเจนเลยทีเดียวค่ะ โอ้นี่จะเป็น ตู้ไม้นะคะเป็นตู้โชว์ที่เก็บของโบราณไว้นั่นเองค่ะนะคะ ค่ะและจุดนี้ที่บัวยืนอยู่นะคะก็เรียกว่านะคะเป็นโต๊ะไหว้บรรพบุรุษนั่นเองค่ะนะคะซึ่งจะมีตั้งแต่รุ่นที่หนึ่งค่ะนะคะตรงนี้นะคะรุ่นที่หนึ่งหรือว่าที่เห็นอยู่เป็นรูปใหญ่นี้นะคะก็คือนะคะหลวงบำรุงจีนประเทศหรือว่าตันฮุยยี่หรือตันเหนียวยี่นั่นเองค่ะซึ่งหลวงบำรุงจีนประเทศนะคะก็ได้เข้ามาในจังหวัดภูเก็ตโดยมีชื่อของจัดตั้งบริษัทเรียกว่าเหรียญบี้นั่นเองค่ะนะคะซึ่งตอนนี้ก็มีอยู่ทั่วทั้งในจังในจังหวัดภูเก็ตนะคะแล้วก็มีอยู่ที่ประเทศจีนแล้วก็ปีนังนั่นเองค่ะนะคะแล้วก็ได้มาตั้งรกรากอยู่ที่ภูเก็ตเราค่ะนะคะและต่อมาค่ะก็จะเป็นรุ่นที่สองนะคะรุ่นที่สองเนี่ยจะเป็นพระพิทักษ์ชินประชาค่ะนะคะ รูปนี้นะคะซึ่งเป็นผู้ที่นะคะ เริ่มสร้างบ้านชินประชานั่นเองค่ะรุ่นที่สามจะเป็นรุ่นของขุนชินสถานพิทักษ์ค่ะ นะคะแล้วก็รุ่นที่สี่ค่ะจะเป็นนายประชาตันทวนิชนั่นเองค่ะนะคะ ตอนนี้นะคะโบอยู่ภายในห้องนอนห้องใหญ่นั่นเองค่ะซึ่งถือว่านะคะห้องนี้ได้มีการใช้จริงปัจจุบันนี้ก็ยังสามารถใช้ได้เวลามีแขกไปใครมานะคะมาเยี่ยมเยียนก็จะมาพักที่ห้องนอนห้องนี้นะคะซึ่งบอกก่อนเลยว่าห้องนอนสังเกตดูดีค่ะนะคะที่เตียงนี้นะคะจะมีการ ลงสลัก ลวดลายค่ะบวกกับนะคะลายมุกเนี่ยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไปห้องนอนอีกห้องนึงดีกว่าค่ะห้องจะเล็กกว่านิดนึงค่ะนะคะ ค่ะตอนนี้มาถึงที่เป็นห้องนอนอีกหนึ่งห้องนะคะ ก็จะเป็นเตียงโบราณเหมือนเดิมค่ะนะคะด้วยการลวดลาย เตียงค่อนข้างที่จะสูงนะคะ ทำจากเหล็กแล้วก็มีการตกแต่งก็จะมี ชั้นหนังสือนะคะ ทำจากไม้ ตรงนี้ค่ะ เป็นเปลเด็กนะคะ ในสมัยก่อน จะโยกเยกเขาจะเอาผ้านะคะแล้วก็มุ้งมาคลุมไว้นะคะ ค่ะนะคะแร่ที่เห็นอยู่นี้ค่ะเป็นแร่แทนทาลัมหรือว่าแร่ตะกรันหรือที่เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าขี้ตะกรันนั่นเองนะคะซึ่งต้องบอกว่าในสมัยก่อนเนี่ยบอกจังหวัดว่าเขาภูเก็ตเราค่ะเป็นเหมืองแร่นะคะแร่ดีบุกในการที่ค้นหาขุดหาแร่ดีบุกเนี่ยค่ะเขาจะเอาแต่เฉพาะส่วนของแร่ดีบุกไปนะคะพอขุดขุดหมดแล้วก็จะเหลือแต่เนี่ยค่ะขี้ตะกรันนั่นเองค่ะซึ่งปัจจุบันนี้ก็ถือว่าก็ยังมีราคานะคะเพราะว่าเป็นแร่แทนทาลัมนะคะซึ่งเอาไปทำเป็นพวกหัวเครื่องบินต่างๆนะคะค่ะเดี๋ยวฝั่งนู้นจะมีอีกแร่หนึ่งนะคะเป็นแร่ฟลูออไรด์ค่ะดูค่ะ ค่ะนี่เป็นแร่ฟลูออไรด์นั่นเองค่ะที่เขามาสกัดเป็นยาสีฟันนะคะ ค่ะท่านบอกเข้ามาจุดที่ถือว่าเป็นโชว์ชุดนะคะซึ่งเป็นชุดบ้าบานะคะซึ่งมีการจัดโชว์ไว้ให้ถูกแบบลักษณะเนื่องจากว่านะคะในสมัยปัจจุบันนี้นะคะชุดแบบนี้จะจะหาไม่ได้แล้วนะคะจะจะมีเฉพาะงานที่ทางจังหวัดภูเก็ตเนี่ยจัดขึ้นมาเป็นการรำลึกนะคะหรือว่าระลึกในพวกถนนคนเดินต่างๆนะคะ ถึงจะมีการใส่ชุดอย่างนี้หรือว่าตามพิธีการต่างๆนั่นเองค่ะโดยการจัดไว้เนี่ยเพื่อให้กลุ่มนักเรียนนักศึกษานะคะได้มาศึกษาแล้วก็เวลามีงานกิจกรรมเนี่ยให้มาแต่งให้ถูกแบบลักษณะนั่นเองค่ะนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะโบอยู่ในครัวค่ะนะคะซึ่งเป็นครัวแบบโบราณนั่นเองนะคะในการที่จะ หุงหาอาหารนะคะนี่จะเป็นใส่ถ่านนะคะจุดถ่านเขาเรียกว่าหัวโพนั่นเองนะคะซึ่งเขาจะทำแบบหลายๆช่องเพราะว่าสมัยก่อนอยู่กันเยอะไงจะช่วยกันทำอาหารนะคะเตาหนึ่งผัดเตาหนึ่งหุงเตาหนึ่งต้มนะคะแล้วก็มีรางในการทำความสะอาดที่จะเก็บเขี่ยเศษขี้เถ้าทิ้งนะคะตรงนี้เขาเรียกว่า หัวโพค่ะ ตัวนี้ก็เป็นปิ่นโต สมัยแบบ เก่าแล้วนะคะเป็นปิ่นโตโบราณ ค่ะนะคะนี่ก็คือบ้านชินประชานะคะซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่นะคะที่บ่งบอกถึงความเป็นภูเก็ตได้อย่างดีเลยทีเดียวค่ะไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของบ้านนะคะรวมไปถึงนะคะในตัวอาคารบ้านแล้วก็สิ่งที่ตกแต่งภายในบ้านค่ะนะคะก็คือบอกความเป็นวัฒนธรรมของภูเก็ตได้อย่างดีค่ะและที่สำคัญนะคะมีสิ่งที่น่าเสียดายมากๆเลยค่ะนะคะซึ่งปัจจุบันในบ้านของชินประชาแบบเดิมค่ะนะคะจะมีอาณาบริเวณแล้วก็นะคะรั้วบ้านนะคะซึ่งเป็นการแกะสลักแบบชิโนโปรตุกีสแบบโบราณนะคะซึ่งถือว่ามีอายุร่วมกว่าหนึ่งร้อยหกปีนะคะซึ่งเป็นถือว่าเป็นสถานโบราณนะคะอีกหนึ่งแห่งนะคะ ซึ่งปัจจุบันตรงแนวรั้วตรงนี้นะคะ รอบบ้านเนี่ยเราจะไม่สามารถมีโอกาสได้เห็นอีกแล้วนะคะ ในความเป็นจริงเนี่ยอาจจะเห็นผ่านทางรูปภาพ แต่ความเป็นจริงในความรู้สึกของเราชาวภูเก็ตนะคะ ที่อย่างโบนี่ก็จะเห็นมาตั้งแต่เด็ก ๆ แล้วนะคะสำหรับในรั้วบ้าน แต่ว่ารุ่นหลังๆต่อไปค่ะนะคะ ในรุ่นเด็ก ๆ ต่อไปเนี่ยคงไม่มีโอกาสที่จะได้เห็นอีกแล้วนะคะ หรือแม้กระทั่งเวลาที่เราค่ะอยากจะย้อนกลับมาดูตรงนี้ค่ะ ก็ไม่สามารถที่จะเห็นได้แล้ว เนื่องจากว่าปัจจุบันค่ะนะคะ มีผู้ที่นะคะมาสร้างตัวอาคารบ้านแล้วก็ตึกแบบใหม่นะคะบดบังนะคะ ตึกแล้วก็ได้มีการทำลายทิ้งในส่วนของนะคะรั้วบ้านนะคะ ซึ่งทางเราก็ไม่มีโอกาสที่จะได้เห็นอีกแล้วนะคะในส่วนของตรงนี้ก็ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆเลยที่ว่าเยาวชนรุ่นหลังเนี่ยจะไม่มีโอกาสได้เห็นในสถานโบราณนะคะ แบบชิโนโปรตุกีสและถ้าเกิดต่อไปในอนาคตข้างหน้านะคะ เราชาวคนภูเก็ตด้วยกันเนี่ยค่ะไม่อนุรักษ์หวงแหนนะคะในสิ่งของความเป็นบ้านเกิดของเราเอง สิ่งที่บ่งบอกถึงความเป็นภูเก็ตของเราเยาวชนรุ่นหลังก็คงไม่มีโอกาสที่จะได้เห็นกันอีกแล้ว ดังนั้นเราค่ะ เยาวชนคนภูเก็ตด้วยกันนะคะ ควรจะหวงแหนนะสงวนสิ่งที่เป็นของเราเนี่ยเก็บไว้ให้ลูกหลานได้ดูกัน แล้วก็เป็นการบอกกล่าวกันต่อๆไปนั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับบ้านชินประชานะคะที่พามาในวันนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจนะคะ ที่มีการอนุรักษ์นะคะ ความเป็นภูเก็ตได้อย่างดีนะคะ บ่งบอกความเป็นภูเก็ตได้อย่างดีนะคะ ผ่านบ้านชินประชา บวกกับทั้งเรื่องที่น่าเสียใจนะคะ เป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่นะคะ ส่วนบางส่วนของความเป็นภูเก็ตที่อยู่ในบ้านชินประชานะคะ ก็ได้ถูกทำลายไป ตรงนี้นะคะก็ต้องฝากกับทุกคนนะคะ เราชาวภูเก็ตรวมไปถึงหน่วยงานราชการต่างๆ ที่มีส่วนในการที่จะช่วยในการดูแลนะคะ อนุรักษ์ความเป็นภูเก็ตไว้เนี่ยต้องช่วยกันหันมาใส่ใจแล้วก็ดูแลรักษาสิ่งที่ถือว่าเราเป็นเจ้าของร่วมกันนั่นเองนะคะ ในความเป็นภูเก็ตของเราค่ะนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ อยากจะมาดูหรือมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์นะคะ ความเป็นภูเก็ตนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่บ้านชินประชาค่ะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ เจ็ด หก สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ค่ะ ตามที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างนะคะ ก็สามารถโทรมาสอบถามข้อมูลนะคะ ที่จะแวะเวียนเข้ามาดูเข้ามาศึกษากันได้นะคะ รวมไปถึงนะคะ ตามหน่วยราชการต่างๆ หน่วยรัฐวิสาหกิจนะคะ โรงเรียนนะคะ คณะอาจารย์ที่อยากจะแวะเข้ามาเยี่ยมนะคะ ก็ต้องโทรมาติดต่อสอบถามนะคะ กับทางเบอร์โทรศัพท์ทางด้านล่างนี้ได้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ก็หมดเวลาของโบลงแล้วนะคะ ก็ต้องขอลากันไปก่อน และก็สามารถพบกันได้ใหม่นะคะ กับทางรายการที่นี่ภูเก็ตทางช่องไอเดียทีวีทีวีหมายเลขแปดค่ะ ว่าโบจะพาไปรู้จักกับมุมไหนของจังหวัดภูเก็ตนะคะ ให้คุณรู้จักกับภูเก็ตมากยิ่งขึ้นนะคะ ในเทปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ก่อนจากกันไปค่ะ คงต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ เค พี พี Cable ที วี กิตติศิลป์ไอเดียดีเวดดิ้งสตูดิโอภูเก็ตเทเลวิชันมีเดียสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ